เพื่อนๆวันนี้มาหาเห็ด <laughs> มาหาเห็ดแต่มาเจอต้นหว้า ลูกหว้าเนาะผลไม้ป่าเนาะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ขนาดลมแรงๆโอ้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  ลมแรงๆต้นนี้ไม่สูงมากค่ะ ยังมีให้เห็นอยู่นะเพื่อนๆดู นี่ร่วงไปเยอะเลย เพราะว่ามันลมแรงไงชิมก่อนนะเพื่อนๆ ต้นนี้หวานเพื่อนๆเดี๋ยวจะเก็บ ไปกินก่อนนะ เด็กๆสมัยใหม่ไม่รู้จักหรอกค่ะต้องรุ่นเรานี่ ยุค 80 90 นี่จะรู้จักเนาะเพื่อนๆเนาะ เก็บไปก่อน ยุงก็เยอะ นี่ใส่เป๋าก่อน นี่ ดูกิ่งนี้ เยอะเลยดกมากเพื่อนๆดูดกเต็มต้นต้นใหญ่นะคะเนี่ย เต็มเลยดูดิ ต้นใหญ่มาก ต้นนี้หลายปีแล้วเนาะ โอ้โหขอเก็บหน่อยนะ นี่ ถ้าเป็นลูกอีกสีนี้นี่ สีนี้มันยังไม่หวานนะเพื่อนๆต้องดำๆเนาะ ดำๆเหี่ยวๆสักหน่อยอย่างนี้เนาะหวานหวาน เก็บก่อนนะ นี่มาดูกิ่งนี้ โอ้ติดเถาวัลย์ นี่ อู้หล่นเดี๋ยวใส่กระเป๋าก่อนนะ เวลากินไปหรือปากจะดำๆออกสีน้ำเงินเนาะเพื่อนๆ กินลูกหว้าเนี่ย สมัยเด็กๆไปโรงเรียนเนาะ ขากลับบ้านอะตอนกลับบ้านนี่ก็จะแวะหาต้นหว้าก่อน <laughs> แวะเก็บต้นหว้ากินก่อน เพื่อนๆบางคนก็จะเป็นเหมือนกันนี่แหละสมัยเด็กๆไม่ค่อยมีขนมกินหรอกเพื่อนๆกินผลไม้ป่าแบบนี้แหละ สมัยก่อนป่าเยอะเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะไม่ค่อยมีแล้ว น้อยลง ใส่กระเป๋ากางเกงก่อนนะ อู้ตรงนี้ยิ่งดก ดกมากไม่มีคนกิน นี่โอ้ ประโยชน์เยอะนะคะลูกหว้านี่ บางคนไม่รู้ว่าประโยชน์เขาเยอะนี่มีแคลเซียมมีธาตุเหล็กเนาะ แมกนีเซียมสังกะสีอันนี้มีประโยชน์กับร่างกายนะเพื่อนๆบางคนก็ไม่กินเลยค่ะเพราะว่าเขาจะออกติดฝาดนิดนึงนะแต่ว่าประโยชน์เขาเยอะมากแก้ท้องเสียสมัยก่อนเนาะ ก็แก้ท้องเสียลิ้นปากเปื่อยอะไรพวกเนี้ยเขาจะเอาไปให้เด็กๆกินบดให้เด็กๆกินเนาะ เนี่ยประโยชน์เขาเยอะค่ะแต่ว่า เราไม่รู้สรรพคุณเขาก็เลยเหมือนกับเราลืมเขาไปนะคะเพื่อนๆประโยชน์เขาเยอะจริงๆนะคะดูแล้วก็ เหมือนบลูเบอร์รี่เลยเพื่อนๆเวลากินไปมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเอ้ยสีน้ำเงินอมม่วง รสชาติก็ฝาดๆนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวไปหาเห็ดต่อกันค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แค่นี้แหละค่ะคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันนะ กินลูกหว้า บ๊ายบายค่ะ